อย.เองครับช่วงเปิดเทอมนี้ก็เตือนนะครับว่าระวังขนมแปลกปลอมแปลกใหม่ที่จะล่อหน้าล่อตาทำให้เด็กเนี่ยเสี่ยงที่อาจจะได้รับอันตรายต่อสุขภาพครับ เภสัชกรเลิศชายเลิศวุฒิรองเลขาธิการคณะกรรมการนะครับการอาหารและยาเปิดเผยข้อมูลว่าในช่วงเปิดเทอมการศึกษานี้นะครับอย.มีความห่วงใยการเลือกซื้อขนมของเด็กๆน้องๆหนูๆเนื่องจากปัจจุบันนี้เองครับเรื่องของขนมเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงโฉม
ครับ
จนเห็นได้ว่าสีฉูดฉาด
อืม
มีรสชาติแปลกใหม่คือเตะตาเด็กๆนะครับแล้วก็ทำให้เด็กตัดสินใจซื้อได้ก็วางจำหน่ายใกล้โรงเรียนหรือช่องทางออนไลน์อย่างเช่นขนมในขวดลูกกลิ้งแบบโรออน เยลลี่องุ่นเคียวโฮในลูกโป่งหรือถุงมือยาง
ครับ
เยลลี่ในหลอดเข็มฉีดยาน้ำหวานในหลอดเก็บเลือดเป็นต้นนะครับก็จะมีหลากหลายรูปแบบแหละมาล่อหลอกทำให้เด็กๆน้องๆหนูๆซึ่งขาดวิจารณญาณเนี่ยและคาดว่าอยากจะทดลองเนี่ยซื้อหานะครับบางผลิตภัณฑ์ลักลอบนำเข้าโดยไม่รับอนุญาตจุดสังเกตง่ายๆครับไม่มีฉลากภาษาไทยและไม่มีเลขอย.ทำให้ไม่ทราบสูตรประกอบนะครับหรือว่าส่วนประกอบส่วนผสมไม่มีที่ชื่อที่อยู่ของที่ตั้งของผู้ผลิตนี่อันนี้สำคัญนะครับซึ่งเสี่ยงในการที่รับสารอันตรายเข้าสู่ร่างกายไม่ว่าจะเป็นสีวัตถุกันเสียเรื่องของวัตถุแต่งกลิ่นที่ไม่รับอนุญาตแล้วแน่นอนว่าเกินกฎหมายกำหนด